เรื่องของกระจกอือหือ ก่อนเข้าบ้านแล้วกัน
ครับ
ปัจจุบันนี้ทุกบ้านเนี่ยหน้าบ้านเป็นกระจกหมดเลยไม่ว่าจะมีประตูหรือไม่มีประตูหรือจะเป็นหน้าต่าง
เอ่อมันจะมีมันก็จะมีบ้านจัดสรรรุ่นใหม่ๆนะครับ
อือหือ
ในโรงรถ อ่าซึ่งมันก็จะตรงกับประตูรั้ว
อือหือ
อ่า มันก็มักจะอ่าไม่มีประตู
อืม
ก็จะมีหน้าต่างแถม
ใช่
อ่าซึ่งหน้าต่างนี้ก็จะตั้งตรงกับประตูรั้ว
ถูกต้อง
อ่าแล้วเมื่อเป็นหน้าต่างเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ทำบานไม้กันแล้ว อ่าก็คือบานหน้าต่างทึบอ่ามันก็จะเป็นกระจก
กระจกเริ่มเลยอืม อืม
ซึ่งมันก็จะเกิดเงาสะท้อน
ครับ
ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยพลังที่ เลี้ยวเข้ามาสู่อาคารบ้านเรือนหลังนั้นๆจะถูกกระจกนั้นนะตีภาพสะท้อนกลับออกไปหมด
อืมอืม
ซึ่งหมายถึงว่าพลังเนี่ยถูกผลักกลับออกไปในลักษณะแค่นี้เนี่ยบ้านนี้เนี่ยไม่มีวันรวยแล้ว
อืมพลังไม่เข้ามา
ถ้าถึงแม้นะก่อนย้ายเข้ามาเนี่ยนะมีความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ย้ายมาแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยสามปีก็จน
สามปี
ครับ
แม้ว่าจะรวยมาก่อน
ใช่
การการันตีเลยว่าสามปีหมดแน่เหรอฮะ
การันตี
อืมเดี๋ยวนะฮะถ้าพื้นเดี๋ยวพออาจารย์บอกว่าให้ทำพื้นที่ด้านหน้าผมทำตามที่อาจารย์บอกทุกอย่าง
ครับ
ลาดซีเมนต์แล้วทำเป็นทางคดเคี้ยวเดินเข้าประตูแต่ถ้ามีกระจกอันนี้ขวางอยู่ไอ้พื้นที่ตรงนั้นก็แทบจะไม่มีความหมายเลย
หน้าต่างบานเดียวเนี่ยทำให้หมดตัว
อืมอืมแล้วแก้ไขไงเอากระจกออก
ก็ปิดกระจกไปเอากระจกออก นะปิดฝ้าทึบซะ
เอ่อ
ติดสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ฝ้า
ครับ
หรือปิดม่านไปเลยได้ไหม
ไม่ได้ถ้าปิดม่านไปเงากระจกยังอยู่ด้านนอก
อันนี้หมายถึงเงากระจกที่เรายืนอยู่หน้าประตูใหญ่แล้วมองไปเราเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเห็นเงาจากกระจกเมื่อนั้นก็หมายถึงพลังถูกผลัก
อืม อืมอืมอืม
ถึงถึงยังบอกว่ามันยังอีกอีกมาก
มันเยอะมากนะฮะ
อ่าอ่ายังมีในเรื่องของต้นไม้นะครับความสูงต่ำระหว่างเวลายืนหันออกไปทางด้านฝั่งเสือฝั่งมังกรยังรวมถึงรูปลักษณ์ลักษณะของรั้วความใกล้ไกลความสูงต่ำของรั้ว อ่าแล้วก็ยังรวมไปถึงลักษณะของประตูรั้ว อ่า
สงสัยเราคงต้องไปพูดเรื่องขุมทรัพย์กันเทปหน้า